อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับรับชมกันต่อได้เลย ครับดูเหมือนว่า เราจะได้มาเล่นตัวเป็นตัวผู้ชายนะครับรอบนี้ เฮ้มีอะไรบ้างเธออยู่ที่นั่นแล้วเธอเป็นเพื่อนกับบูออกใช่เปล่า
Who?
ใครเหรอ
That blue
ออกสีน้ำเงินในการต่อสู้เมื่อวานนี้ไงผู้สอนของราเซลอ่ะถูกไล่ออกไปเมื่อคืนนี้น่ะ
Instructor Razzle expelled last night.
Wart?
วาดเหรอ
No, one with the yellow kerchief.
ไม่ใช่ ตัวเล็กที่มีแสงสีเหลืองผ้าโพกศีรษะพันคอน่ะ
You can't be belled?
เดี๋ยวนะไม่ได้หมายถึงพีดานะถูกไล่ออกอ่ะ
Oh, yes.
ใช่แล้วล่ะออกไปเมื่อเช้านี่เองอะไรของ
What happened?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Nearly choked.
ก็แค่เกือบสับแขนของเด็กเอลนะฉันเห็นกับตาเลยล่ะ
That does...
มันไม่เหมือนมีหน้าเลยนั่นน่ะ
Hey, how many things...
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฉันไม่รู้จะนับนิ้วยังไงแล้วเนี่ย
We'll never be.
ฉันก็ไม่สามารถบอกนายได้หรอกนะ
I see.
โอเคฉันเข้าใจแล้วขอบคุณสำหรับข้อมูลแล้วกัน
I'm gonna need...
ต้องการข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้มากกว่านี้อีกนะ อะไรวะ มาถึงเราถูกไล่ออกไปแล้วเหรอครับ โอเค ต้องมาที่นี่
Whew. She's not. I'll see myself out.
อะไร กันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกเหรอ
Wait.
เดี๋ยวก่อน
Oh, head!
เอ้าอาจารย์ทำไมไม่อยู่ตรงนี้
Got it.
That sword.
ดาบเล่มนั้นมันมาจากพิธีกรรมของคุณเหรอองค์ประกอบเหล่านั้นน่ะ
Oh, Polly was Steve.
โอ้ใช่มันเป็นสเต็กน่ะใช้ทำสเต็ก
A steel facilities.
ปลาเหล็กไม่ใช่ศัตรูตัวเล็กๆนะไหนแสดงความสามารถของคุณให้ฉันดูหน่อย ปลาเหล็ก Steel Fish ไม่ใช่ซิสต็อป ป่ะลุยกันเลยฮะ กดลงล่าง โอ้ เรามีท่าใหม่ตัวนี้ไม่ใช่มีหน้านะ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้ย โอ้ คอนซูม Berserk อ๋อ ว้า ดูดพลัง ตีเข่าลอยเป็นไงล่ะ ดูดพลังจาก อ๋อ โฟลได้มาแล้วครับพลัง โอเคแล้วได้ทำอะไรคราวนี้ use berserk Berserk อย่างกับอาจารย์นูเบ ดาบอสูรล่าปีศาจ นี่ไม่ใช่ monster เหรอ มาเลยครับมาเลยโอ้โหโคตรโหดอะ ตัวนี้โหดกว่าตัวนู้นเยอะ และเวลาก็ผ่านไปอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สนุกนะครับ โอ้โหตัวสนุกสนุกมาให้เล่นตอนท้ายเกมอีกแล้ว
So?
แล้วยังไงเนี่ย
Perhaps you did any
บางทีนายอาจจะได้รับมันไปนะพลังแห่งการมีอารมณ์ขันหลังจากเนี้ย
What do you mean?
หมายความว่าอย่างไรเหรอ
A question.
คำถามอะครั้งอยากจะโดนไล่ออกหรือเปล่า <laughs> คุณถูกไล่ออกคืออะไรวะ challenge เหรอเอาดิ พร้อมที่จะลุยกันหรือยังได้เลยเจ้าเด็กน้อยมาดูซิว่าเป็นยังไงมันไม่ง่ายหรอกนะ ไม่ง่ายหรอกจ้าโอเค
Bring it on!
ดวลกันเนี่ยไม่รู้ว่ามีการแข่งขันหรือเปล่านะครับตอนนี้การแข่งมันจบแล้วนะครับแล้วมีหน้าเนี่ยก็คือได้เป็นพลทหารแล้วก็โดนไล่ออกไปแล้วด้วยนะครับ Kitchen Colosseum ป่ะ
Presiding over this match is one of our
โอเคครับกรรมการคนนี้น่าจะเป็นไฟ
joint
ไฟบ้าเลยล่ะ
every
วัตถุดิบหลักมันคือ tomato ครับ
Vive la Brigade!
จัดการ รีบๆแข่งกันเถอะปะโถ ไม่มีหม้อต้มตุนหนึ่งเลยแน่ๆ วัตถุดิบหลักก็คือ วันนี้เป็นดินนะจ๊ะ ไม่ได้ซื้อดินมาด้วย เอ๊ะ โอ้เป็นไง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกูโหดเว้ยตัวเนี้ยบอกเลยว่าโหดจัด จะเอา berserk จะเอา berserk ไหนวัตถุดิบหลักของเรา อยู่ไหนฮะ มันเป็นมะเขือเทศอ่ะอยู่แถวๆข้างล่างโอ๊ย นี่ไงเจอแล้ว ความนานขนาดนี้ตัดทิ้งสิครับรออะไร ไปครับ2 นาทีกว่าครับ หม้อนี้มันทำอะไรได้วะ ดินนะ
Are you creating the recipe as you go?
Food tastes better when it's made with instinct. Well, most of the time.
แล้วไม่ได้ เรื่องแล้ว
What's life without a little ambiguity, baby?
เอาเฮ้ย ใจเย็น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 เอาน้ำลงไปแล้วก็เปลี่ยนน้ำให้เป็น ได้แป๊บนึง โอเคเปลี่ยนน้ำก่อนครับ เวลาเหลือไม่มากแล้ว ผมจะเปลี่ยนให้เป็นดิน ด้วยเครื่องปรุงครับ เรียบร้อย ก็เอาไฟมาก็ได้เอาไฟมาก็ได้เดี๋ยวเราก็ทำให้มันเป็นดินไงล่ะ
Hey!
เครื่องปรุงไม่มีเหรอ หมดแล้วว่ะ โอเคแป๊บนึงนะ <laughs> ใช้สมาธิอีกแล้ว นี่ โอ้10 วิโอ้100 กว่าเองอะ ก็มีโทเมโต้เนี่ยต้องใส่เข้าไปเยอะเยอะ โอ้7 วิจ้า นี่ให้ดินใส่มา เยี่ยม
Uh-oh.
30 วิโอ้โห เอาไปเลยกรรมการ
Thank you for
ถึงเวลาตัดสิน มาดูกันดีกว่า
Exactly what I wanted.
หมุยของอะไรเนี่ย140โอ้โหบวก50 190ยินดีด้วยสำหรับจานนี้นะมันจานที่ดีเลยทีเดียว190ดูของผมซะก่อนกรรมการอาราม
Quite delicious.
นี่ทำไมมันดูน่ากินขนาดนี้ บวก50ครับเรียบร้อย200กว่าชนะแน่ๆ
The benevolent Berserker continues to cut a swath through this tournament.
Berserker ได้ไปต่อในทัวร์นาเมนต์แห่งนี้ หรือว่ามันเป็นการอ๋อ เดี๋ยว ผมเข้าใจแล้วครับ ตอนนี้มีหน้าฮานเนี่ยชนะไปแล้ว คือไม่ใช่แล้วอันนี้คือมันย้อนอดีต แน่นอนเลยเป็นวันที่เราเพิ่งถูกไล่ออกกลับ ไป
It's all over. Knocked out of the tournament
นี่มันจบแล้วเหรอเนี่ยทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้โอ้ยฉันผิดหวังซะจริงๆไม่ต้องเสียใจไป
That does Lieutenant Fort.
หรอกอีก
He had to come, and now
6-7 ครั้งหรือไม่ว่ากี่ครั้งก็แล้วแต่เราก็ยังมาแข่งกันได้ถึงรอบ
final three.
final ที ทำไมดีกับฉันจริงๆฉันอยากให้ครอบครัวฉันภูมิใจในตัวฉันจะไม่ต้องการให้เขาเห็นฉันเสียใจ
Me?
มีใช่ทำไม
Why?
When I was a little guy,
เมื่อฉันยังเด็กเด็กคนอื่นเลือกฉันเขาดีกับฉันและคอยหาเหยื่อในป่ากัน
I'm good with my hands. You
คุณดูเหมือนเด็กผู้ชายคนนั้นทำให้ฉันเห็นความตั้งใจ ฉันคิดว่าฉันเอาชนะเธอได้จะพิสูจน์ว่าฉันไม่ใช่คนอ่อนแอ มีแต่คนเยาะเย้ยฉันล่าสัตว์ไม่เก่ง เดี๋ยวก็รู้ ฉันไม่เก่งอะไรเลย โทษทีนะ
Yikes, it's not true.
แต่นั่นมันไม่จริงนี่หว่า
I've been buying the places I could eat.
ฉันเคยซื้อ ขนมปังจากนายนะ เมื่อ เช้าก็มีหลายหลาย
Seen you get up early and go to the practice kitchen.
อย่างที่ฉันกินได้ เมื่อฉันตื่นขึ้นมาแต่เช้าแล้วก็ฝึกซ้อมในครัวของพวกเขาทั้งนั้น เลย
You're gonna make it in.
นายจะทำมันได้ มันได้แค่เรื่องของเวลาแหละ
Thanks,
ขอบคุณมากแทส
but I
ฉันต้องการอยู่คนเดียวสักแป๊บ ให้อะไรเนี่ย ของมาฮะ โอเค สรุปไว้อย่างนี้แล้วกัน มีหน้าฮานเนี่ยถูกไล่ออกตอนแรกเลยเนี่ย น่าจะเป็นเนื้อเรื่องตอนนั้น แต่คือตอนนี้ก็คือเรากลับมาย้อนเล่นของตัวของ Trash นะครับ Trash ทาสแทสแน่วะ Trash แหละ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปนอนกัน หมดวันนี้แล้ว
Still no word from
ไม่มีคำพูดใดเลยนะเนี่ย ถ้าฉันทำได้เพียงแค่ได้ยินเสียงเธอนะ อาเดีย
This was my meant time away.
นี่เป็น ทางเลือกของฉันฉันรู้ว่าหมาย
I
ถึง
have to be strong for them.
อะไร เวลาต้องขยายออกไป ฉันต้องเข้มแข็งเพื่อพวกเรา
Ardia, I'll be back soon.
อาเรียรู้ป้าใคร ฉันจะกลับไปเร็วๆนี้แหละ วันที่ 5 วันที่ 6 กรกฎาคมใช่ไหม
A letter!
เอ๊ะ จดหมายนี่
Wait.
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ลายมือของอาเดียนี่
Thrash, terrible has happened.
แท สมีบางอย่างน่ากลัวเกิดขึ้นที่ อาเดียป่วยไม่ดีเลย
Ardia has The doctors and her condition worsens every day.
หมอยังหาวิธีรักษาไม่ ได้ สภาพของเธอดูแย่ลงทุกวันเลย
She does not.
เธอกินไม่ได้ เหงื่อออกแม้ในอากาศเย็น นอนก็ไม่ได้นอนพักผ่อนด้วย
The most I think it best for you to come home.
ที่หนักใจสุดก็คือผิวเธอ เริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูฉันคิดว่ามันดีที่สุดแล้ว ถ้านายจะกลับมาที่บ้านนะ เครส
No!
ไม่นะ
No!
ไม่ เอียงว่ะ คนที่บ้านป่วยครับ นี่ไง มันเป็น story ที่ต่อจากตอนที่แบบ monster เริ่มติดพิษนะฮะ ตอนนี้มีหน้าฮานถูกไล่กลับไปบ้านแล้วก็ยังดราม่าอยู่ที่บ้าน
Thrash, my boy!
แทส นายจัดการฟอร์ติน่าได้นะ มาข้างในฉันจะให้รางวัลกับนาย
No.
ไม่ต้องไป แล้วอาเดีย
Artie is sick, and she might not have much time left.
ป่วยนะแล้ว เธอมีเวลาไม่มาก ฉันต้องไปแล้ว
Wait, you and I possess a wide range of know her symptoms?
เดี๋ยวไม่ ได้ใจจะอวดเลย นะแต่มันมีหลายอย่างที่เป็นความรู้ทางการแพทย์ นายรู้อาการของเธอเหรอ
Fever, and
ไม่รู้เหมือน กัน
her skin,
กินอาหารไม่ ได้นอนหลับ
it's turning pink.
ทั้งวันผิวเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูด้วย
I've read about this, but there's never been a documented case and ventured there.
ฉันอ่าน เกี่ยวกับเรื่องนี้มัน คือมี พิษมีไข้ แต่ไม่เคยมีกรณีนี้ในเอกสารเลย ถ้าจะไปที่นั่นจะช่วยอะไร ได้
Due to its danger, sealed the Dark Realm's portals many years.
เนื่องจากอันตราย ตอนนี้พล ทหารก็น้อยลง
The fever should be.
อาจจะโดนโจมตีก็ได้ปีที่แล้วก็เป็น ตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ติดต่อใคร
No offense, you.
ไม่ มันต้องมีอะไร บางอย่างผิดพลาดฉันต้องตรวจสอบให้มากขึ้น
Where can I find the
เธอป่วยได้ยังไงเนี่ย หลังจากที่เธอหายแล้ว ฉันจะหายาแก้พิษได้ที่ไหน
The only no Yoku.
มีอย่างเดียวที่จะ รู้นะหัวใจของโยคุมีปัญหา
There's a problem.
แต่แม้ว่า
The
สิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้างในนั่นแหละตัวปัญหา
Then
ว่าอย่างนั้นนะ
I beg were closed.
โทษทีแต่ไม่ใช่ทั้งหมดหรอก portal ถูกปิดไปแล้ว
It's closed many of them,
มันเป็นความ จริงมันอาจจะมีหมอผีหลายคนอ
but the brigade kept a few.
ยู่ในกองกำลังแต่ก็น้อยแหละที่เก็บรักษาชีวิตเอาไว้ได้
So how do I find...
ฉันจะหายังไงอะ
Speak with will be able to guide you there.
คุย กับทอนเธอสามารถแนะนำคุณอะที่นั่นได้นะ
We'll prepare the
เราจะเตรียมของที่จำเป็นส่วนผสมต่างๆไว้ ขอให้โชคดีนะแทส ไปเจอทอน ทรอนอยู่ไหน
Thorn!
ทรอน
Could you hear you in that day?
เสียง ดังกว่านี้ได้ไหมเนี่ย แม้แต่ถ้วยรางวัลของฉันก็ยังได้ยินนายเลยแม้กระทั่งพวกเขาตายไปแล้ว
I'm sorry, Thorn right now, not Hangover Thorn.
โทษ ที ฉันต้องการอะไรบางอย่างที่แก้เมาค้างอะนะเกี่ยวกับพิษ
Speak.
หนามเหรอ
I need to get to the dark. Belchior said he would take me.
ฉันต้องไปที่ดาร์กเลนและหาโยคุเบอร์ซิออบอกได้ไหมว่าเธอพาฉันไปได้
How's the old...
นี่จะผสมยาเก่ายาแก่แบบนั้นเหรอเสียสติไปแล้วหรือเปล่า
Its hearts are the only loser.
มันเป็นสิ่งเดียวเลยล่ะที่จะรักษาภรรยาของฉันได้เธอป่วยแล้วถ้าฉันยอมแพ้แล้วก็เธอก็ จะตายเลย
If I lose her, I'll never.
ถ้าสูญเสียไปฉันคงกลับใช้ชีวิตปกติไม่ได้อีก เลย
I'll send you.
ฉันจะส่งนายไปแล้วกัน
What? Really?
จริงเหรอ
Yes, but...
ได้แต่มีแนวโน้มว่านายจะตายนะไม่นังนายไว้หรอก อ้าวชิบหายกูจะตายใช่หรอ
Where can I find the Yoku?
จะหาโยคุได้ไง
The beast only... Not that I'd know anything about that.
สัตว์ร้าย นี้ปรากฏตัวเพียง ครั้งเดียวก็พอเลือดของมันน่ะจะหลั่งไหลออกมาไม่ใช่ว่าฉันรู้อะไรเกี่ยวกับมันหรอกนะที่นี่
Then it's time to get my hand.
โอเคมือทั้งคู่นี้จะแปดเปื้อนเพื่อเธออาเดีย ไป ฆ่า monster ทั้งหมด แก ชอบท่านี้จริงอ่ะ ฟันฟัน เอามา ขอ berserk ก่อนได้ไหม Berserk berserk เลย มาไปแล้วนี่แน่เขาคู่ ต้องหาตัวอะไรวะ
I think it's getting hotter in here by the second.
It's the beast's demonic energy coalescing.
Am I fighting demons?
ต้องหาปีศาจเหรอ
Demons, monsters, there's not much difference.
ปีศาจเหรอ วะ
Keep your guard.
ไปที่ไหนครับเนี่ย นั่นมังกร ดูดิดูมันต่อยมังกรดิ อ้าว ตาย <laughs> อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังเอาไว้ด้วยนะครับคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆได้ยังไงล่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ